โอ้บรรยากาศวันนี้ดีมากๆเลยฮะฝนตกปล่อยๆนะ ชุ่มฉ่ำนะเมื่อคืนก็ ฝนตกตอนตีสองโอ้โห สดชื่นเลยฮะนอนฟังเสียงฝนมีความสุขฮะ พอรู้ว่าต้นไม้ของเราก็คงสดชื่นด้วย ตรงนี้อาจจะเป็นมุมเดิมๆฮะ แต่มีเปลี่ยนแปลง บนรถของเรามีอะไรรู้หรือเปล่า ใครรู้บ้าง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
บรรยากาศกาแฟมุมเดิมๆฮะ แต่ว่า บนรถนะเล็กนะ ใครจำได้เมื่อวันก่อนที่นาเล็กถ่ายไปเป็น รูป โอ้เป็นกระถาง ว่านงาช้างหรือว่าลิ้นมังกรใบกลมนะ พร้อมกับแม่ไก่แม่ไก่ก็จะ มีหางเป็นว่านงาช้างสวยงามฮะนะ แต่มีคนแอบยืมไปใช้ไม่บอกนะเล็กนะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเป็น เอฟ ซี นะเล็กก็ได้นะ แอบยืมไปใช้ไม่บอกเจ้าของ นะ ถ้าเป็น เอฟ ซี ที่ เอาไปก็อยากจะบอกว่าให้เอามาคืนนะเอามาไว้ที่เดิม เพราะว่าต้นไม้ของเราเรารักนะ ก็เหมือนสมบัติของเราอะไรสักอย่าง มันประเมินค่าไม่ได้แล้วว่ามันจะราคาเท่าไหร่ นะ เอามาคืนซะนะ นาเล็กใจดีนะไม่ไม่อยากจะไป ทำอะไรคนที่เอาไปนะก็บอกว่าเออวัง หาโอกาสเอามาคืนถ้าอายก็มามืดๆก็ได้นะ เพราะว่า ไม้ของนาเล็กเป็นไม้โซเชียลนะ ใครเอาไป มันทนไม่ได้นะฮะที่จะต้องเอาไปถ่ายโชว์ แล้ว เราก็รู้แล้วว่าใครเอาไป นะเพราะว่าภาพมันไปโชว์ใน Facebook เพราะฉะนั้น เอฟ ซี นาเล็ก แจ้งมาเรียบร้อยแล้วบอกว่า ของอยู่ที่ใครเพราะฉะนั้น เราไม่อยากให้เดือดร้อนนะเพราะว่าถ้าเราไป เล่นงานหรือว่าไป แจ้งนะสหหรือว่าแจ้งรปภเนี่ย คือเขาก็จะต้อง ออกจากงานนะก็คือหมายถึงว่าหมดอนาคตเพราะฉะนั้น แค่ต้นไม้ต้นเดียวฮะ น้าเล็กไม่อยากทำอะไรหรอกนะไม่อยากไปทำให้ชีวิตเขา ถึงกับแบบว่า ล้มอ่ะนะ งั้นน้าเล็กให้โอกาส ให้โอกาสคือเอามาวางไว้ที่เดิมเนี่ย หรือถ้ามาเจอก็ ขอโทษกันก็ได้น้าเล็กไม่ว่าให้อภัยนะฮะ เพราะว่าที่เราทำต้นไม้ตรงนี้ ไม่ได้ ทำเพื่อตัวเอง เรา ตกแต่งให้ แฟลตของเรานะมันดูสวยงามนะก็เป็นสมบัติของทุกคน โดยที่น้าเล็กเป็นคนทำให้ เพราะฉะนั้น ก็ฝากบอกกันแล้วกันบอกว่า เอามาคืนซะนะ ไว้ที่เดิม นะ นี่แหละพูดไปซะยืดยาวเลยนะโดนฉกไปนะก็ แม่ไก่ที่นั่งอยู่บนรถอะ โดนซิลไปฮะนะ ก็คือ อาจจะเป็นแฟนคลับของเราก็ได้เพราะฉะนั้น นะก็ บอกไว้ก็แล้วกันบอกว่าให้เอามาคืนนะ คือคนเรา ให้รู้จักฉกฉวยนะครับไม่ใช่ฉกฉวยของคนอื่น ฉกฉวยสิ่งที่ สมควรฉกฉวยก็คือ โอกาสครับผมนะ เราได้โอกาสมีคนให้โอกาสกับเราเพราะฉะนั้นรีบฉวยเอาไว้ ถ้าไม่ฉวยเอาไว้ มันก็เหมือนมันก็กลายเป็นอากาศ นะ จำไว้ฮะ โอกาสถ้ารีบคว้า นะ มันก็จะได้นะ ว่ามีโอกาสได้ทำได้สร้าง แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่คว้ากลายเป็นอากาศทันที เหมือนกับพวกเราที่ทำช่อง YouTube เนี่ย แต่ก่อนเราไม่มีโอกาสละฮะที่จะมีช่องเป็นของตัวเอง ใครที่จะ สามารถที่จะทำ ช่องได้นะต้องเป็นคนมีเงินหลักแสนหลักล้าน ทุกวันนี้โทรศัพท์เครื่องเดียวคุณก็สามารถทำได้แล้ว เพียงแต่คุณเติมเต็มเข้าไปสิครับ เติมเต็มเข้าไปเอาความรู้ความสามารถความขยัน ทำเข้าไป เดี๋ยวมันก็เก่งเดี๋ยวมันก็ช่ำชองเองนะ หลายคนอาจจะ ยังไม่คิดอะไรนะบอกว่ามีงานประจำอยู่แล้วนะ ทำไมฮะ มีงานประจำแล้วทำไมไม่ทำเพิ่มล่ะครับ อย่าประมาทฮะทุกวันเนี่ย ช่องทางสร้างรายได้เนี่ย เราเปิดฮะเปิดมาหลายๆทางไม่จำเป็นต้องบอกว่าอยู่ทางเดียวแล้วอยู่ในโซนสบาย เรามีโอกาส คว้ามันมา ช่องทางการทำเงิน ให้มีเงินไหลมาหลายๆทางมันไม่ดีหรอครับ เพราะว่าทุกวันนี้ประมาทไม่ได้ ค่าเงินเปลี่ยน งานแต่ละที่ไม่ว่าจะเป็นงานโรงงานงานอะไร เดี๋ยวเขาก็มี lay off นะมีปิดโรงงานโอ้โหสารพัด เพราะฉะนั้นโอกาสของเรามาแล้ว ต้องลุยฮะใครที่ทำ YouTube นะต้องลุยต้องลุยต้องมุ่งมั่นอย่างจริงจัง ไม่ต้องไปสนใจนะไม่ต้องไปสนใจคำคนรอบข้างนะทำทำบ่อยๆเรียนรู้นะเรียนรู้ไปเรื่อยๆมีความคิดสร้างสรรค์ทำเข้าไป ลงมือทำบ่อยๆเดี๋ยวประสบการณ์มันจะมาเองนะสิ่งไหนที่เราทำแล้วมันไม่ work เปลี่ยนฮะเปลี่ยน เราต้องถือว่าเป็นการทดลอง มีงานที่ไหนที่ให้เราได้ทดลองได้ขนาดนี้ เราเป็นนายตัวเองเราสามารถที่จะ <coughs> กำหนดได้ว่าอันนี้เราทดลองได้ ไม่ work เราเปลี่ยน แต่ถ้าเราไปทำในโรงงานหรือทำในที่เขามีเจ้าของเราทดลองทำไม่ได้นะทำผิดทำพลาดโดนไล่ออก โดนหักเงินเดือน โอ้โหโดนหักโบนัส แต่นี่เราเป็นนายตัวเองทำมันลงไปฮะถ่ายคลิปนี้ลงไปไม่ work ก็ถ่ายใหม่ ไม่ชอบลบทิ้งนะเป็นไงฮะมันสุดยอดไหมคิดดูฮะเดี๋ยวมันก็สำเร็จฮะต้องขยันทำเยอะๆเดี๋ยวเจอกันฮะมีคงคงมีโอกาสได้เจอกันฮะนั่งจิบกาแฟกับน้าเล็กอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ